อ่าหวัดดีทุกคนมื้อนี้ก็มาเฮ็ดอันปิ้งอันอันนี้อิหยังก็เฮ็ดนี่นะเฮ็ดเฟืองนี่สิป่นอีกแล้วได้เพราะว่าข่อยปิ้งบ่ได้เบิดเมื่อวานนี่จงไว้หั้นนะคันปิ้งแล้วก็กินบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาปิ้งอีกมื้อนี้ก็เฮ็ดทีเดียวมันก็บ่ได้แล้วก็มาอ่อมเมื่อวานนี่ซื้อมาหลายนะพี่น้องข่อยจงไว้ข่อยจะมันเละก่อนข่อยจะมันไอ้นี่ก่อนข่อยใส่ฟิตไว้อันนี้ก็เลยสิมาอ่อมอันนี้แหละหวายกับสานนี่แหละไก่ได้บัดนี้บ่แม่นหนูได้ไก่อ่อมเครื่องอ่อมมันยังอยู่หั้นนะก็เลยเฮ็ดอ่อมอีกซะอ่อมไก่ใส่หวายใส่สานก็เมนูอันเดิมอันนี้ก็เด้แต่ว่าเอามาเฮ็ดใหม่ซื้อหกสิบพันเด้เมื่อวานนี่มันหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยจงไว้มาเฮ็ดมื้อนี้อีกป่นเห็ดเฟืองได้แล้วละสุกแล้วละอ่าพี่น้องอ่อมไก่ได้เมื่อวานนี่อ่อมหนูมื้อนี้อ่อมไก่โอ้ยป้าผดแท้ผดหวานไปใส่สารลงไปเลยเลยไก่ปลาแดกใส่ปลาแดกขวดนะนี่ป่นเห็ดแล้วเลยพี่น้องป่นเห็ดเฟืองอ๋อพี่น้องเอ้ยใส่ผักลงไปกดเทิงเติบเลยล่ะโอมอยู่น้ำมันนี่เบิดอ่อมไก่มื้อนี้เมื่อวานนี้อ่อมหนูเมนูเกือบว่าอันเดียวกันเนาะต่างแต่หนูกับไก่อะอืมแล้วพี่น้องเอ้ยอ่อมอ่อมไก่ไก่ตัวหนึ่งก็คันแม่นเราแบ่งอ่อมแบ่งกินแบบนี้มันก็ได้เฮ็ดหลายเมนูคือกันได้พี่น้องเอ้ยคันหมดปิ้งหมกอบแบบแป๊บเดียวกินเทื่อเดียวแล้วมาพี่น้องกินข้าวเด้อแกงอ่อมไก่กับป่นเห็ดคือเก่าน้องลุงเพิ่นกินอันนี้
ภูเขา
นั่งอ่ะเมฆอ่ะน้องเมฆเพิ่นกินข้าวกับอันอันนี้ส่งซื้อน้ำนางมนห่อสิบพันซื้อหาห่อน้องเมฆมั่งหมัก ฮะ พอดีเลยนะมามากินข้าวนำกัน
โอ้กำลังแซ่บมัน
เออ
เห็นยังอ่ะแม่
กระถางออกมาให้นับกล้องมาพี่เจ้านั่งพุ่นไป เอาบวงเอาเอามา พี่ยืนมาตั้งให้
อ่ะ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 
ยกไป เอาทางค่ะ
มาได้กินข้าวกันเนาะ
เอามา มาเด็กกินข้าวพอดีนะ
แม่
อย่าเล่นอย่าเล่น
โอ้หายแม่ นั่งลงกินยัง ข้าวต้ม
เอาตั้งทางนั้น
ยกไปไหมข้าวต้มเนาะ
มองมองมันจะเอาติบเขานี่
อ่ะสบายดีพี่น้อง อ่า มายอบัวยอหยังลงให้เพิ่นนะ
หมักกินเล่นเห็นบ่แม่กับบ่กินข้าวเลย
ง่ายกระถางดอกไม้ข่อยลงนี่เด้อ ดอกไม้มันว่าง
ฝุ่นอยู่ใช่ฝุ่น
เอาใส่ฝุ่นน้ำบ่ ฝุ่นขี้งัว
บ่บ่ไปเอาใบกลางฟูมาให้เจ้า
ยับไปนะแม่สิกินนี่เจ้าอิ่มแล้วไปไหมแม่ กิน เค็มเนาะ
แบบนี้
มือนับไป ไหนใช้บวงเจ้า
คือความเป็นได้ถุง
อย่ามาอิงนะมึงมีกระดูกวะเดี๋ยวนี้ หยกไปกินหน้าบ้านโอ๊ย นั่งนี่แหละหิวแห้งเลย
อิ่มก่อน ตัวมาควาเป็ดไปได้กิน ยิงไก่พี่น้องเอ้ย
เป็ดไปกินตอนบ่าย เดี๋ยว
มันแบบ
มักวิ่งเล่น กินผสมลูก สมหมูปลาหมึกเห็ด กิน
สั่ง
ต้องกินเด็กน้อยหมูยอ เจ้าหมักอาหารเด็กน้อยเนาะ
อืมไปที่เมืองซื้อ
บอก
คอยเบิ่งลักษณะมันจะคืนเลย
คืออะไร
มันคือนอนมันยิ่งเหรอ
อย่าลิ้นน้ำเด้อไปตีเจ้าเด้อ กินข้าวแล้วนี่แม่อาบน้ำให้ หมักหมูยอ หมักก็หมักกินลิ้น บ่แซ่บบ่
แบบนี้ ใส่ยังนะใส่บายบ่ สารบ่
อืม วายกับสาร อบไก่เป็นยัง ตอนบ่าย
อืม เข้าใจ
อบไก่
ครบหมดใช่ปะ
หืม เป็นหยัง
กดห้ามันเป็น
ไข่เห็นยังหมวกนะ
บ่เปลี่ยนดีครบเป็นไง
ไข่ผมมันก็แต่ลงแบบนั้น คนเฮ็ดลูกกินน่ะ กินเบิ่ง เป็นในสมประมวลเห็ด แซ่บบ่ เผ็ด พอดีขนาดเค็มหน่อยหนึ่งอะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ดิหลากหลายเสียงกบ